สวัสดีครับวันนี้กับผม nuttogamer Thailand ครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ Gangstar Vegas อีกเช่นเคยนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ มีเสียงลมมากวนนิดหน่อย อ่ะก็วันนี้เราก็จะไป ทำอะไรเดีย ไปถล่มไปป่วนกองทัพ5ดาว ถ้าเรามีเครื่องบินเจ็ตแล้วก็สบายเฮลิคอปเตอร์นี่ก็ ผมยังไม่แน่ใจแล้วจะไปถล่ม <coughs> แล้วเราก็จะเปิดเสียงน้อยๆ ให้พอแค่ได้ยินนะก็ เปิดแค่พอแค่นี้นะ น้ำมูไหล นายเปิดมาสะดุ้งกันเลยละเซ่ฮ่า เป็นไงดูเสียงด้วย เหมือน GTA V5 นะผมว่านะถ้าที่ผมรู้เนี่ย ไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะ อะไร ไป เราจะไป ทำภารกิจ ไนท์คลับกัน ไปปล้น ดีไหม นี่ผมจะไม่หาเรื่องนะ เราก็ขี้เกียจหารถนะ ผู้หญิงนี่ โอ้โห มาแล้วเหรออยู่ใกล้ๆนี่เลยเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ใจเย็น อีกฝ่ายมีการใช้อาวุธโปรดระวังด้วย อย่าไปต่อยเขานะเพื่อความปลอดภัยในการลักพาตัวเขา ดีมากที่ไม่ต่อยเรา จะเปิดรถไม่ให้เปิดสปินไล่ลาวอยู่ใช่ไหม
Uncle Randy here, inviting y'all to come on down to the Thunder Dreams Trailer Park, located just off exit 72.
โบ้งเขาให้ เจอกัน ไอ้ตำรวจเอาสปินไล่ลาวด้วยยังไง
It don't matter if you got a double wide or a single wide, we'll find a slot for you.
เฮ้ยอย่าปล่อยให้ออกไป เด้
Just listen to these fine testimonials that some of our happy residents done said.
เฮ้ย
All my other landlords were all up in my grill asking questions like, what's all that smoke, man?
ไปแล้วไป แล้ว
Or why's it smell like chemicals? It's like they ain't ever heard of freedom, yo.
อย่ามา ยุ่งรถยิ่ง กากๆอยู่
Best
แล้วมันก็จะปิด แล้วผมก็จะปิด วิทยุไปเลยเพื่อได้ยินเสียงกันชัดๆเลยในเกม ข้างด้วย เคลียร์ชาร์จเคลียร์ชาร์จเคลียร์ชาร์จ ไปไหนเอารถมาก่อนให้ไป ไปไหนลงไปทางไหนไปเลย ตามสบาย ทำเสียงด้วย ไปเลี้ยวไปเลี้ยว นี่มันทำขึ้นแผนเนี่ย ขึ้นเขามา ตำรวจไม่ตามหานี่ไงเฉียวด้วย ตามทันก็มาตามทันก็มา ผมก็ตามมาเด้ โห2 ดาวก็ไปจ่อย3 ดาวนี่ก็มีเฮลิคอปเตอร์นะ4 ดาวก็ไม่แน่ใจแต่5 ดาวรถถังไล่ยิงตูดเลย ไม่ใช่คุณหรอ นี่ ตำรวย ตำรวย เด็กๆมองไฟที่เด็กไม่ดีเด็กไม่ดี เด็กไม่ดีคนกระจอง เด็กไม่ดี อุตส่าห์หนีพ้นได้อีกดาวเนี่ย โอ้ เสบียงคือกำลังส่งของ พวกมึงโว้ยโจรกรรม ไม่รู้สึกว่าจะเบรกตรงนี้เป็นไง ตามมาตามมา ตามมาตามมา ผมว่าหยุดการกระทำแค่นี้เถอะ เรายอมมอบตัวซะเถอะ ทุยไม่ยอมมอบตัวง่ายๆหรอก เฮ้ยมอบตัวอย่างนี้นะเว้ย จะให้ตังค์ไม่เอา นี่ ไหนขับโจรกรรม ผมมีตังค์อยู่400,000เลยนะ คุณคิดว่าเฟี้ยวไหม400,000เนี่ย กระสุนมีเยอะละ ระเบิดมือมี3 ลูก ไม้เบสบอล ปังตออีตรงอีโต้อุ้ย ขนมปัง ขนมปังตีแรงงี้เลยเหรอ โอ้โห เฉาะกระบาลแตกเลยเนี่ย นะครับ เนี่ยพี่เฉาะกระบาลแตกเลย ปืนพกมา พกคู่ ไม่ใช่ปืนลำแสงด้วย อันนี้ดีไหมไม่รู้ เนี่ย โอ้ จำนวนจำกัดเท่านั้นด้วย ปืนอะไรครับ ผมว่าผมพร้อมแล้วนะ ฆ่ามัน น้อยขอบ อะโจะดูผู้หญิงด้วยอะโจะโจะ เฮ้ยประกาศกับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว โจะโจะ โจ๊ะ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  กังนำเหรอ พี่กังนำกันเหรอ นี่คือกังนำไฟเยอร์ ชิปเป่งแล้ว ชิปเป่งแล้วในระยะเผาขนเลย ตายซะ2 ดาวเลี้ยวอ่ะ ไม่เร็วไปปะ ไปแล้วไปแล้ว ผมทำอะไรผิดครับ ผมแค่มาเที่ยว ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเห็นไหมทุกคนก็เห็นกับผมอะ ทุกคนก็ยอมทำให้เห็นกับผมอะ ทุกคนก็ยอมกับผมอะ เห็นไหมทุกคนก็ยอมกับผมอะมีอะไรแปลกอะ ครับ ผมว่าผมพี่ทำไปพี่ก็ไม่รุ่งหรอกเชื่อผมดิ2 ดาวแล้วว่ะทำไงดีอะ อ๋อรถตำรวจเทนใหม่ เป็นไงโอ้โหตำรวจ ต้องเข้าใจนะเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาเปลี่ยนเทรนกันบ้าง แต่ผมก็จะไปอย่างรวดเร็วแล้ว นะครับด้วยคอนแบกเลเวล 1คิดว่าแรงไหมไม่รู้อะ ผมขับหมดอะ
Point, I'm the only one I can trust.
<coughs>
Detective
ผมว่าน่าจะพ้นแล้วแหละ จริงนะ
But when an experimental medical treatment
นะ นี่
he finds himself.
อีกยาวเลยไปกับทาง
And he's a real danger.
ไปอีกยาว
Where you going?
ยาว เลยครับ
Damn it.
ไปข้างหน้า
Only suspect. Says the guy who beat me for years.
ไม่ต้องรีบ
But when the president's daughter goes missing,
เพราะว่าข้างรีบมันจะชนกับยาก
rise to the challenge.
นะ
Tick tock goes the clock, detective.
ทางหลบหนีนี่ก็ถือว่านานนะ
I didn't see nothing.
แต่ผมกลัว ผม
I was in the store when.
มีคอมแบกอยู่ไม่ค่อยกลัวหรอกนะ
They'll face danger
คอมแบกนี่เร็วนะ
head on. We got a joke.
ทีเดียว เพื่อเชื้อชาติไหมเหรอ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ
Who you calling little?
ตำรวจดิฟอย่างโหดอะ
Coming soon to a theater near you. All right, Las Vegas.
มันโคตรแรงเลย
This is 92.2, and this is Street
โอ้โหโอ้โหสายดิฟโอ้โหด้วย จะเอาหรือจะเอา มีเสียงนี้ด้วย มอสมาบอสบอย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ อะไรโย
That was fun. We should do it again sometime.
โคตรมันเลย ไว้เราทำแบบนี้กันอีกนะ เอ้ย อยู่ไหน ออกมานี่นะเว้ย นี่ไงมองไม่เห็นไอเซอร์ ไม่น่าเป็นตำรวจนะฮะ อย่างเงี้ย คุณว่าไหม เป็นไง เป็นไงเออ ประกาศไม่ต้องสนใจ
It's a very special day for your favorite.
ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนณค่ำคืนโกดังเก็บขี้ผสมเยี่ยว บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ระเบิดขวด บ๊ายบายโว้ยลาก่อนกดไลค์เตอร์ฟันโจบ๊ายบายโว้ยไปแล้ว